เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Mitsubishi ซีเดียร์ครับรถปี สองพันห้า สวยทั้งภายในภายนอกครับภายนอกสวยเงาฉ่ำทั้งคันภายในสะอาดครับหรูหรา แผงคอนโทรลตัดลายไม้นะครับสไตล์ วี ไอ พี เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้ามีแอร์แบ็ก เบาะหุ้มไว้นะครับสวยๆ กับราคามอไซค์ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองรถปี สองพันห้า ครับเครื่องหัวฉีดแน่นๆขับมันประหยัดด้วยเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที เข้านุ่มไม่กระตุกไม่กระชาก ช่วงล่างก็ยังดีครับเลี้ยวสุดไม่ดังซ้ายขวาไม่ดังครับแอร์เย็นฉ่ำๆสู้แดดได้สบาย โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์ครบๆพร้อมใช้ได้เลยนะครับ สภาพดีถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่นครปฐม เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ประตูเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเครื่องเสียงมีฟังนะครับ เครื่องเกียร์ดีเดินทางไกลได้สบายน้ำไม่ดันควันไม่ไหลหม้อน้ำก็เปลี่ยนให้ใหม่ ขับดีมากเดินทางไกลสบายใจหายห่วง สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ